ตามด่วน สุนารีราชสีมา เปิดเลขดัง แจกเลขเด็ด เหมาแบบเกลี้ยงๆ จัดหนักลอตเตอรี่กว่า สองร้อยสี่สิบสี่ ใบ งวดนี้บอกเลยมีลุ้น ล่าสุดด้านเจ้าแม่หวยคนดังที่เป็นที่เล่าขานอย่างคุณสุนารี ก็ได้ออกมาเปิดเลขเด็ดให้แฟนๆได้ตามกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าครั้งนี้เหล่าบรรดานักเสี่ยงโชคต่างฮือฮาคึกคักกันอย่างไม่น้อย เพราะเจ้าตัวไม่ได้แจกเลขมาสักพักแล้ว โดยงวดนี้ สิบหก พฤศจิกายนที่เจ้าแม่หวยอย่างคุณสุนารีจะออกมาเปิดเลขเด็ดให้ชมกันหลังเจ้าตัวเหมาลอตเตอรี่เหนาะๆ สองร้อยสี่สิบสี่ ใบ พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด วันนี้เลิกงามยามดี สรุปตอนนี้ สองร้อยสี่สิบสี่ ใบแล้ว เจอเลขชุดแบบนี้ใครจะอดใจไหว โดยลอตเตอรี่ดังกล่าวมีเลขระบุไว้ดังนี้ ห้าหกหก ห้าห้าห้า ห้าแปดเจ็ด ศูนย์หกเก้า ห้าเก้าสอง เก้าหกเก้า เจ็ดสี่สอง เก้าหกเก้า เจ็ดสี่เจ็ด สามหกเก้า เจ็ดห้าสี่ ห้าหกเก้า เจ็ดเจ็ดหนึ่ง ศูนย์หกเก้า เจ็ดเจ็ดหนึ่ง เก้าหกเก้า แปดหนึ่งสาม ศูนย์หกเก้า แปดหนึ่งห้า ศูนย์หกเก้า นั่นเองนะคะ สำหรับเลขเด็ดโค้งสุดท้าย แอดจะนำของสำนักไหนมาให้ติดตามรอชมกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ